เราซื้อไปก่อนราคาสัก 200,000 หน้าร้านขายสัก 300,000 เราก็ขายสัก 230,000 กำไร 3-4 หมื่นเอาไปใช้สัก15 วันเดือนหนึ่งขายได้มาจัดไฟแนนซ์กับเราได้เรามีบริการจัดไฟแนนซ์ให้เกรดซีไม่มีชนรถตู้คันหนึ่ง200,000 กว่าหน้าร้านตัวนี้ต้องมี 450,000 สวัสดีนะครับลูกค้าสวัสดีครับสวัสดีครับตอนนี้ลูกค้ากำลังอยู่ในเพจของสยามอินเตอร์การประมูลง่ายๆใครๆก็ประมูลได้นะครับวันนี้เราจะมีการประมูลนะครับรถทั้งหมด400
ก็ประมูลได้ครับผม
คันนะครับมีทั้งหมด2ลานนะครับในส่วนรถยนต์นะครับวันนี้เดี๋ยวพาไปดูรถนะครับวันนี้เนี่ยประมาณ387 คันเกือบ400 คันเนี่ยครับก็จะมีรถนะครับที่เข้าประมูลนะครับสภาพแบบเฮ้ยผมว่าโอเคนะถูกกว่าท้องตลาดประมาณสัก 50,000 ถึง 200,000 โดยประมาณลูกค้าสนใจเชิญเลยเข้ามาดูรถกันมาช็อปกันนะครับช่วงนี้ตลาดเริ่มเปิดแล้วน่าจะขายได้พอสมควรนะครับจากเพจสยามอินเตอร์การประมูลง่ายๆใครๆก็ประมูลได้นะครับสวัสดีครับพี่สวัสดีครับยินดีครับพี่
พอดี วันนั้นไปโคราช
ครับ
วันนี้จะมาเอาติดกลับบ้าน
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมซื้อไปใช้ซื้อไปขายครับ
ใช้แล้ว
ซื้อไปใช้
ก็ใช้ไป
ใช้ไปขายไป นี่แหละครับเราเริ่มจากนี้ทุกคนครับเล่นรถก็เริ่มนี้ซื้อไปขายไป
ไอ้ประเภทซื้อไปจอดขายไม่ได้เรื่อง
ไม่ได้เรื่องใช่ไหมเราซื้อไปก่อนราคาสัก
เอา
200,000 หน้าร้านขายสัก 300,000 เราก็ขายสัก 230,000 กำไร 3-4 หมื่น
โอ้เยอะไป20,000ก็พอแล้ว
20,000 พอแล้วเอาไปใช้สัก15 วันเดือนหนึ่งขายได้มาจัดไฟแนนซ์กับเราได้เรามีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ครับ
อย่างนี้ประมาณเท่าไหร่เนี่ยอย่างเงี้ย
เอ้ยมันมีราคาอยู่แล้วนี่ครับราคาเท่าไหร่คันนี้ลำดับที่38เนี่ยราคา 124,000เนี่ยราคาแค่นี้เองครับ 124,000 แอลติสเอาไปซ่อมอีกสัก 20,000 ขายสัก 250,000 โอเคตามสบายนะพี่นะขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับโอเคไปดูรถกันอ่ะมาสด้าลำดับที่55ราคา
ยินดี ยินดีรู้จัก
145,000 แสนกว่าบาทอ่ะอย่างนี้กระบะเงี้ย4ประตู 170,000 กว่าไม่แพงนะครับลำดับที่72 230,000 200,000 กว่าซิตี้ เฮ้ยซิตี้หน้าร้านขายเกือบ 300,000 เหลือ 160,000 กว่า 160,000 นะครับลำดับที่69ตามสภาพนะครับลูกค้าเราไม่มีเวลาทำความสะอาดแบบลึกขนาดนั้นก็ส่วนใหญ่ก็คือตามสภาพเลยนะครับ รถถูกกฎหมายทุกคันมีเล่มหมดทุกคันนะครับประมูลอย่างนี้มาตลอด16 ปี 300,000 กว่าคันที่ขายไปรถทุกคันซื้อจากสยามอินเตอร์ประมูลสบายใจได้ถูกกฎหมายทุกคันนะครับไม่มีไม่ถูกกฎหมายนะแต่โอนได้ไม่ได้เราจะบอกเลยว่าโอนได้ไม่ได้นะครับรายงานตามสภาพรถตู้เห็นมีคนถามเยอะเฮ้ยรถตู้ 200,000 กว่าลูกค้าครับ 279,000 ลำดับที่57รถ10 ปีป้ายแดงล้านกว่า2010 เปิดราคา 279,000 เกรดซีไม่มีชนรถตู้คันหนึ่ง 200,000 กว่าหน้าร้านตัวนี้ต้องมี 450,000 เฮ้ยมันโอเคนะลูกค้ามันโอเคอันนี้ CRV 203,000 บาทรถ11 ปีโอ้โหล้อแม็กดูแม็ก โอ้โหแม็กนี่ต้องมี 3-4 หมื่นรถตู้ 270,000 นี่รถตู้ 200,000 กว่า โอวัลติน ไม่อยู่กูมานานแล้ว2015รถ5ปีเอง 279,000 หน้าร้านขาย 500,000 กว่า อันนี้ระดับที่ 2109 ไม่ได้คิดมาก 200,000 ต้น จบประมาณ 220,000 อยู่เท่านี้ไม่เกิน หน้าร้านอาจขาย 300,000 รถสวยครับนี่เกรด A โคตรโคตรของ A เลย รถสวยเลย 29 กว่าถ้าเป็นรถป้ายแดงรถแค่ 2-3 ปีเองลูกค้า จากป้ายแดง 600,000 กว่า ลูกค้าถ้าสนใจเพจสยามอินเตอร์ช่วยฝากกดติดตามไปที่เพจสยามอินเตอร์แล้วกดติดตามหน่อยนึง เวลามีอะไรมันจะอัปเดตเรื่อยๆ เราประมูลอย่างนี้ทุกๆวันอยู่แล้วนะครับ ทุกวันรถยนต์เนี่ยวันจันทร์กับวันศุกร์มอไซค์วันพุธกับวันเสาร์กด subscribe ที่ YouTube ได้ มีอะไรมันจะอัปเดตเรื่อยๆ โอเค ลูกค้า เรียบร้อยเนาะขอบคุณมาก เดี๋ยวติดตามรับชมรับฟังในวันอื่นอีกทีหนึ่งเราไลฟ์สดที่เพจสยามอินเตอร์การประมูลง่ายๆ ใครๆก็ประมูลได้ วันนี้ขอตัวนะครับลูกค้าสวัสดีครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย